สิ้นเนาเฮาทุกคนทุกส่วน ทางเวียนกำบ่มี เสือว่าความตายนี่มันแน่แน่คันเท้า
ที่ว่าพระมาเทศ ขอค่าแรง
คือคำสอนที่สัตย์จริงดอกเที่ยงตรงคือเว้า
อยู่หนองผือหนองเรือคือกัน แต่แจ็คอยู่ไหน อยู่วัดไหนบ่ฮู้
บ่
อ้วนๆดอกอ้วนๆดำๆใหญ่
ตายหนุ่มก็ตายเฒ่าบ่ตายเหงา
เพิ่นว่าเพิ่นอยู่วัดป่าเด้
ก็ตายพา จากกันไป
บ่แม่นบ่ลูก
ค
เด้
น
กันลูกก็ต้องฮู้จักพอแม่น
กันลากับ แสนสิอื่นแสนสิเอื่นกะบ่เข็น ยกตัวอย่างอาทิเช่น
เด็กน้อยมันนอนมันเนี่ยมันเอาหยังฝากไว้บ่
คือคุ ณเม คมเหยียดลำคันนี้
ผมก็บ่ได้มาจาก เอาเจ้าแหวนหางให้เดี๋ยวอันนะ
นั่นละผู้เรา
โอ้ลืม
จะ โนตายไป
บ่ได้เอาออกมา
เตียน เอาเกี่ยวสนาม
ผมไปเอาก่อนจะ
โอ้ยเดนอนอีเมียคมเหยียดลำเล่าตายคักตายอีหลีพอเป็นตายเล่นเล่นคือพวกมูดละครหนังตายจริงจริงจังจังบอกคอนคืนนับมัน ได้ ว่า บ่ เห็นโตบ่เห็นหน้าบ่เห็นหูบ่เห็นตาเหลือเบิ่ง แต่ภาพถ่ายไม่หุ้ม พ่อชายเอ้ยอีเมียวตายคักตายอีหลีบ่แม่นตายเล่นเล่น โยมโพดโยมพันโยมทองจันเอ้ยเมียวตายคักตายอีหลี บ่แม่นตายคันเล่นเล่นคือพวกหมู่ละครนาง ตาย จริงจริงคันจังจังบ่ผ่อนคืนนักมันได้ บ่ กินตัวบ่กิน หน้าบ่ กินหูบ่กินตาเจ้าเหลือมัน แต่ภาพถ่ายละเม โฮมมือ ว่าพูดเอ้ยพันเอ้ยท้องจันเอ้ยมาอยากเห็นเด้นอมาอยากพบแท้ละนอเป็นนอแล้วกะสำนน คิดอยากพอกะบ่พอมันถึงวางทำเวรกรรม คิดอยากเห็นกันเจอพบกะซ้ำเข้มอยู่ในน้ำ ยามนี้เป็นกันยามลำพอใช้ พร้อมลูกสาวลูกชายได้สร้างก่อกองบุญเมียโฮมมือ
ได้ยินบ่น้อแม่โฮมเอ้ย ได้ยินบ่น้อแม่
เมียโฮมเอ้ย แม่เจ้าสิไปอยู่ป่าดอกเลเล เจ้าสิไปอยู่ป่าดอกเลเลแก่กำดอกทินใด ข้า ได้ยินนอเสียงเอิญ เสียงเพลง
เอิ้นเอาแม่เฮาเด้อเอิ้นเอามากินข้าวกินปลาเด้อ
เสียงเพลง
เอาแล้วก็ลุกขึ้นผูกแขนได้แม่เฒ่าเด้อ ผูกเอาดวงวิญญาณอีแม่เฮา
เอิ้นฟ้อน วอนแม่โอม
มาเด้อแม่โฮมเอ้ย
แม่ ผมเอ้ย แม่ปากให้คืนมาก่อนละคืนมารับเอากองบุญน้ำลูกสาวลูกชายลูกสะใภ้หลานสาวหลานชายดอกมือนี้ทำเดียวนี้จะอยู่ดน เด้อ เมียนอยู่ไก่น้อยยิงลนละเมือง โลกพกอาบายแม่โฮม
เสียงเอิ้นเพิ่นเพิ่นเอิ้นไปใส่แม่โฮมเอ้ย
สิโยกไก่น้อยโยกไก่ เมืองนาโลกพกอบายขอแต่เลยนี่ละปานละปล่อยแม่โฮมมันนอเดียว นี้ นะ แม่ โอมเอ้ย
มาเด้อแม่เด้อ มากินข้าวกินปลารับบุญรับผลาเด้อ
แม่โอมเอ้ยลูกบ่ที่เคยนอกขัดของมองหัวใจเจ้าดำเถื่อเสียสติโล กันดำขังอภัยไว้มาพูดจา เจ้าอย่าได้โกรธกาถือเป็นเรื่องของมนุษย์
หอดโทรหาเด้อ
เล ยที่สุดกะจังให้บ่ได้สัก
จ้าจ้า สาธุสาธุ
กันยัง ขอ เรียกดวงวิญญาณ
จ้าบุญพเวท
เจ้า ว่ามา
38
เด้อมา
บุญพเวทมาอยู่
เด้ อมา
ขอจับมือหน่อยขอจับมือหน่อยบ่
จำได้อยู่ยายว่าบุญพเวทอยู่
จ้า
ปีนี้สิมาอีกอยู่ <laughs> สาธุสาธุ
ว่า มาเด้อ กันเตียงกินมา เด้อ
เปิดเทเทว่าเปิดเปลวเปิดปองเด้อ
โอ้ยเดนอนลกมาดินอที่เจ็บไข้ไว้ไว้ความดังประสงค์ หากว่าดวงวิญญาณอีเมตีละบ่อยากพองให้เทียนส่งลงมา มวนวงศาคณะเมียเพิ่นคิดน้ำดอกเอาเท ยินเสียงก่อยน้อยใจเอิ
บ่
นนะว่ามาเด้อมา
บุญพเวทพ้อกันใหม่เด้อสาธุสาธุ ยายเฒ่าเด้อ
วันบุญพระเวทมาอีก
บุญพเวทพ้อกัน
ว่ามาเด้อ
เพิ่นหาไว้
จ้าไปแล้ว
ให้รีบตัวละให้รีบตัว นะ ด้วยความน้อมวลมวลให้เมียกับน้อน้อเต้าป่าน
แม่ บุญพเวทพ้อกันใหม่
ลูกสาวเจ้า คันนังล้น นะ เหลือเป็นข้าตั้งเตวนบ่ยินกูกเสียงขานสะกอ จึงกาวานปะเยอพ ส่งข่าวไปรอถึงเจ้า ขอ ให้เขา ลองให้อาทางประตู ยนอเปิดซองมาเด้อแม่โฮมเด้อ ว่ามาเด้อมาเด้อไปกินทางโนของน้องนอกสองทางของสิเดิน ให้ได้ยินกูเอื้อนให้มารับเอาของบุญ ว่า มา เด้อ
เฮ็ดเอาเอง เฮ็ดเอาเอง
ว่ามาเด้อ เจ้าอย่ามัวหลับไหลปากประตูโนเปิ้นไก่อ่าง ขอให้สมกันนังฟ้าจงเขียนเอ้ยน้อยเจ้านั่นเลียนมาไม่ไหวเด้อแม่อมมือ
บ่มีโต๊ะผลผายบ่อาจารย์
ว่ามาเด้อมาโอดบอนเปลี่ยนเปลี่ยนคอยพนันเสียงดอกทางให้ยาสุดลง เมื่อ มาโอดให้เจ้ายาสนดอกป่าข้าเอ้ยมาขอดหน้ายาไปสนอยู่ป่าเขา มา หอดหัวเรา เจ้าอย่าเลียนดอกสังกาย สมลูกหญิงลูกเอ้ยสมหมดหลุนกับละเล่นเจ้านางโลอยู่ทางพี่ เหลียวเบิ่งเนมือนี่มีต้มปลาปิ้งเนื้อกะมีดอกเมเอ้ยปิ้งตับละหอมอยู่ห้วยห้วยเป็นโอมเอ้ยมาเสนอมือนี่มากินข้าวเจ้าใบป่าดินนน มา น้ำใส่อินโนเต็มเตาข้าวเต็มผ้าปลาเต็มถาดว่าเล็กเขา คุณพูดคุณพันคุณทองจันทร์พักอินเพิ่นได้จัดเต็มพรเตรียมไว้ผู้สุนเนว มากินข้าวน้ำก็อิ่มแล้วไอ้ล้อลักเอาของบุญไม่หอมมือ เบิ่งแน่ลูกสาวลูกชายนี่บ่เคยลืมคุณในส่งบุญโนไปหาเจ้า เอาละเนาะตอนนี้ให้ตีคองตีกวางจูดพูดจุดอะไรได้บัดนี้ มา โม โมของทางสวรรค์เพิ่นเปิดปองแล้วละพอใจเอื้อ มาเดี๋ยวเบิ่งเนี่ยพอใจเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งเนี่ยเดี๋ยวเห็นทางเป็นซองไปสวรรค์ของ น้องอีเมียโฮมเราคอยท่าเจ้าละเต่า คิดเด่นดีพอใจเอ้ย ต่อไปนี้เลี้ยวเข้าไปในบ้านละเฮือนกสิเป็นสวรรค์ เมืองอีเมียตายจากแล้วสิไปส่วนอยู่บ้านใด ลมโมโลกหมู่เต่าบาท้องอินเอ้ยท้องจันทร์คุณพัง คุณพูดเอ้ยต่อไปนี่อีเมียโฮมกะสิลาไปแล้ว เกี่ยวไปเอ้ยสวรรค์ เบือนละโนท้องอินท้องจันทร์เอ้ย โอ้ยแน่นอนสิขออื่นสั่งพวกหมู่เจ้าสิไปเข้าสู่สวรรค์ละ โลกกับพ่อคำอยู่พี่ให้เบิ่งพ่อยังชลาการดอกเดียดึง โลกจะกินจะเติมส่งพลาไปหาเจ้า อย่าลืมเด้อคำเดียดอกเคยเบา บ่มีเศร้า คำหมองมนคำเดือ
โอ้ย
โอ้ยแน่นอนยามเมื่อเมียจากแล้วลูกผู้ใหญ่ให้เพิ่งน้องน้องผู้น้อยให้ฟังเอี่ยดอกสั่งสอน อย่าได้ถึงคำตั้งเอาโอเลี้ยวบดีให้ลูกเบิ่งนะคำดึกยามเมียจากลูกแก้วตนเจ้าให้อยู่ดี เสือว่าความตายนี่เขียนคนผู้ปากยางพอใจเอ้ยแม่นเสาเมียสั่งทำมาจางกะบ่คืน มา นี่ ละ คำพระธรรม ไปไม่กลับหลับไม่ ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นความตายคนเป็นของนี้กลัวสิ่งไหน มาพบหน้าอยู่หลับหลับมาพัดพัก จากไกล ดวงวิญญาณของแม่ หอมเหยียดลำลาไกล หันหลัง จน ได้ยินบ่ ละพอใจเอ้ยได้ยินเสียงอีเมลเราดอกเอินดอกวอนวอน ว่าคนปวดคนปะพายคนพันคนสาลีตา คนท้องจันทร์คนพรชัยทองอินเอ้ยได้ยินบ่ได้ยินเสียงอีเมเล่าดอกเอินดอกวอนวอน ดวงวิญญาณ ดวงวิญญาณ อีเมียโคมเอียดลำแล้วดอกเอินดอกวันวละไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อ หมู่ลูกหมู่เต้า แม่ไปแล้ว มา โซ สวรรค์เลี้ยวดอกนา เมียลา เด้อ โอ้
ประกาศบอกว่ามีแปล
ครับครับครับ โอ้ย โอ้ย เอ็นนอ